สวัสดีครับ พูดถึงสถานการณ์ IOST ในวันนี้นะครับ Time Frame ที่ผมดูจะเป็น Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ IOST นะครับ ขึ้นไปถึง 1.84 นะครับ ใน Bitkub นะครับ ขึ้นไปถึง 1.84 แต่ก็โดนเทขายนะครับ ร่วงลงมาเหลือประมาณ 1. ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 1.74 1.75 นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันเป็น 1.78 บาทนะครับ โอเค มาดูตรง CDC Action Zone นะครับ CDC Action Zone Time Frame 4 ชั่วโมงยังเป็นสีแดงนะครับ ไม่ควรเข้าซื้อในตอนนี้ หรือถ้าจะต้องการช้อนซื้อก็ให้แบ่งไม้เข้านะครับ มาดู Time Frame Day กันบ้างนะครับ Time Frame ใหญ่ Time Frame Day ก็ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ ยังหาจุดกลับตัวไม่ได้นะครับ Time Frame Week Time Frame Week ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ แต่คราวนี้ถ้า Time Frame เล็กนะครับ มันแดงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะส่งผลนะครับต่อ Time Frame ใหญ่ในอนาคตแน่นอนนะครับ แต่ Time Frame ใหญ่ในที่นี้ยังเขียวอยู่นะครับ ถ้าถือระยะยาวก็ยังถือได้นะครับ โอเค มาดูตัว 4 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ Indicator RSI นะครับ ตัว RSI วันนี้นะครับ พุ่งต่ำกว่า 30 นะครับ เมื่อวานนะครับ ตอน 4 โมงเย็นนะครับ ราคาร่วงไปถึง 1.7 นะครับ แล้วก็ได้เด้งขึ้นนะครับ กลับมาตรง sideway ที่ประมาณ 1.75 ถึง 1.77 นะครับ โอเค สถานการณ์ก็ยังเป็น sideway นะครับ แอบเป็นขาลงนะครับ ยังหาจุดกลับตัวไม่ได้นะครับ MACD นะครับ ก็ยังหาจุดตัดขึ้นไม่ได้นะครับสำหรับ IOST สำหรับใครที่จะซ้อนซื้ออย่าลืมนะครับ แบ่งไม้เข้าให้ดีนะครับ หรือไม่ก็ไปเล่นตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับสำหรับยายในช่วงนี้สถานการณ์ยังไม่ค่อยดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ